สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะมาสอนทำ Homemade Japanese Fruit Sandwich จากผลิตภัณฑ์นม CP-Meiji กันครับ รับรองว่าสามารถทำเองที่บ้านได้ง่ายๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการทำกันเลย โดยเราจะแบ่งเป็น 2 องค์ประกอบด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือตัวขนมปังปิ้งหรือ toast ที่เราใช้เนยทำเอง และอีกองค์ประกอบหนึ่งคือ yoghurt cream ซึ่งวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้เลยครับ และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้คือเมจิ 0% Fat Yogurt และเมจิ whipping cream ขั้นตอนแรกเราจะทำเนยสดจากวิป ปิ้ง cream กันครับทุกคน นำ whipping cream ตีให้ขึ้นฟู เมื่อขึ้นฟูแล้วให้ตีปั่นต่อไปจน over whip จะเห็นว่าเนื้อ cream ค่อยๆแยกชั้นออกมา จนได้เนยสดแยกออกมาจาก butter milk จากนั้นกรองแยก butter milk ออก ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วเราจะได้เนยสดทำเอง ซึ่งสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นาน 1-2 เดือนเลยนะ โอเค ต่อไปเรานำเนยสดของเราทาลงบนขนมปังทั้งหมด 2 แผ่น และนำไปอบด้วยหม้ออบลมร้อนที่ 180 องศา นาน 5 นาที เราจะได้โทสต์หอมๆออกมาหน้าตาแบบนี้ ต่อมาเราจะมาทำในส่วนของ yoghurt cream กัน ใส่ cream ชีส ใช้ตะกร้อบี้ให้แตก และใส่เมจิ whipping cream และที่ขาดไม่ได้คือเมจิ 0% Fat Yogurt ของเรานั่นเอง จากนั้นตีส่วนผสมให้เข้ากัน พอส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ใส่นมข้นหวานเล็กน้อย และเพิ่มความหอมด้วยมะนาว ตีต่อจนเนื้อ cream ตั้งยอดก็เป็นอันเสร็จ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาประกอบร่างส่วนผสมกัน นั่นก็คือโทสต์ขนมปังปิ้งของเรา แล้วก็ผลไม้ตามใจชอบ แล้วก็ตัว yoghurt cream ที่เราเตรียมไว้ ทา cream ให้ทั่วขนมปัง วางลงบนพลาสติกห่ออาหาร วางผลไม้ลงบนขนมปังของเรา ใส่ได้ตามต้องการเลยนะครับ ทา yoghurt cream ของเราลงไปอีกชั้นหนึ่ง จากนั้นนำขนมปังอีกแผ่นมาประกบ ห่อให้เรียบร้อยด้วยพลาสติกห่ออาหาร นำเข้าตู้เย็นประมาณ 2 ชั่วโมงเพื่อให้ cream เซ็ตตัว หลังจากนำออกมาจากตู้เย็นแล้วให้ตัดขอบขนมปังทั้ง 4 ด้านออก ผ่าตรงกลางและจัดเสิร์ฟ แค่เพียงเท่านี้เราก็ได้ลิ้มลอง Homemade sandwich ได้ง่ายๆที่บ้าน โดยไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้ว เพียงแค่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ CP-Meiji เมนูไหนๆก็ง่ายสำหรับคุณ